สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามน้อง Best Saranya ครับ คลิปนี้นะครับ เย็นๆ คุณพ่อก็พาน้องเบสออกมาเดินเล่นหน้าบ้าน ดูบรรยากาศช่วงเย็นๆ 5 โมงนะครับ บรรยากาศกำลังดีเลย น้องเบสออกมาดูต้นไม้นะครับนะออกมาดูบรรยากาศ ออกมาดูธรรมชาติ ก็ชอบนะครับ มองโน่นมองนี่ตามภาษาเขากำลังสนใจธรรมชาตินะครับ มองอะไรลูก <coughs> ดอกไม้เหรอสนใจดอกไม้ <laughs> มองนก สนใจนก เห็นดอกไม้ ชอบ นกกระโลกเห็นนกพิราบ สนใจกำลังสนใจสิ่งรอบๆข้างนะนกร้องนะลูกออกไปตากแดดเย็นๆหน่อย <laughs> นะดูแดด แดดไม่แรงแล้วนะครับ แดดอ่อนแล้ว แดดช่วงเย็นๆก็เริ่มอ่อนลงนกบินลูกกำลังสนใจนกบินลูกอยากเห็นออกมาแป๊บเดียวนี่เหงื่อแตกแล้ว เหงื่อท่วมหัวแล้วเนี่ยร้อน อากาศมันอบนะครับ แต่ก็ชอบน้องเบสชอบ อากาศอบแต่ก็ชอบ เสียงนกเอี้ยงนะ นกเอี้ยงร้อง <laughs> มองใหญ่สนใจ เห็นไหมลูก <coughs> มะละกอ เห็นมะละกอ สนใจมะละกอ ลมมาแล้วลูก เย็นๆ เวลาพาออกมาข้างนอกนี่สนใจนะ อยากเห็นนู่น อยากเห็นนี่ ชอบบรรยากาศนะครับ น้องเบสชอบธรรมชาติ แต่ก็ขี้ร้อนนะ เหงื่อแตกแล้วเนี่ย หัว ร้อนแล้วใช่ไหมลูก <laughs> เห็นอะไรไหมลูกเนี่ย สุนัข เนี่ย มองสุนัข คันเหรอลูก ไหนพ่อดูสิ เหงื่อแตกใช่ไหม คันนะ เดี๋ยวไปเข้าบ้าน เดี๋ยวพ่อทายาให้ คันตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ เหงื่อแตกนะ อากาศมันอบๆ เนี่ย เหงื่อแตกก็นะ มีคัน เดี๋ยวพ่อทายา อาบน้ำทายาให้นะ ดูบรรยากาศให้สะใจไปก่อน ไปดูสิ พอดูสิลูก ตรงนี้นะ พ่อเป่าให้ โอ้ เหงื่อออก พอเหงื่อออกก็คันนะ จะให้เดินนะ พาเดิน ให้พาเดิน ให้พาเดินดูโน่นดูนี่ของเขา ชอบไหมเนี่ย ดอกไม้ ดูดอกไม้ ให้อยู่นิ่งไม่ได้ ต้องพาเดิน อย่ายืนอยู่นิ่ง ยืนนิ่งไม่ได้ ขอให้มีการเคลื่อนไหว ชอบการเคลื่อนไหว เนี่ยต้นกล้วยเนาะ มองเห็นต้นกล้วยสนใจ ใบมันใหญ่ ก็จะมอง เดี๋ยวเข้าไปอาบน้ำมาลูกนะ ร้อนๆ อาบน้ำเช็ดตัว ทาครีม เห็นสุนัข พี่เขาให้อาหารสุนัข สนใจมองใหญ่เลย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม มาติดตามน้อง Best Saranya ครับ คุณพ่อคุณแม่ก็จะอัปเดตชีวิตประจำวันของน้องเบสเรื่อยๆ มาให้ทุกท่านได้รับชม ก็เริ่มเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับ ก้าวสู่เดือนที่ 9 แล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ